แดงมันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าเขากวางน้ำเดือนที่มันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าเจ้ากีลูกสาวพญาแตน พญาพรหมอยู่ฟ้าฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอเจ้าว่ามือแข็ง
เขาใส่ไก่
เอานี่มัดซะนี่
เอา
เอาใส่ทางกลางนั่นแหละบ่นั่น
วางลงวางวาง
วางลงวางลง แล้วก็เอาใส่ขนมขนมมันก็เอาใส่แล้วก็
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะยังอยู่เฮือน ไอ้ธงเพิ่นคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาซอยเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะหมอสูตรเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย9โมงแล้วตอนนี้ โดยก็สิเตรียมเพิ่นสิสูตรขวัญให้น้องเพิ่นหั้นแหละเนาะ โดยก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่ามีไผแหน่มาเนาะหลายผู้หลายคนแฮง โดยพี่น้องบรรยากาศกันเนาะหลายผู้หลายคนมาซอย เอาสบายดีเด้อไอ้มา
สบายดี ได้มีอยู่ทางน้ำก้อน
เอาสบายดีเด้อทางนี้ โดยทางผู้วงเพิ่นก็ไปซื้อปลาแดกพี่น้องเนาะ
ไปย่อขอบคุณก่อน
เบิ่ง เอาสบายดีอะแลม
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
ใช่ใช่
สิแต่งผ้าขวัญเนาะทางนี้ กำลังสิเตรียมผ้าขวัญพี่น้องเอ้ย
มีบ่ได้ภาษาเงินถอกถอกลงค่อยๆถอก
โดยเอาสบายดีเด้อ ทางหมอสูตรเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยอ๋อจะมาตั้งแต่8โมงแล้วเนาะ
มาแต่8 โมงพุ่น จ้า
โดย ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเตรียมผ้าขวัญพี่น้อง
แต่งผ้าขวัญแล้วก็ สุขขวัญให้
สูตรขวัญแล้วก็ผูกแขนเลยแหละเนาะ
แขนเลย
โดย ว่าบางท่านเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องจนเมื่อแล้ว <laughs> เพราะว่าเพิ่นทานผ้าขวัญมันสวยหั้นนะเนาะเพิ่นค่าเวียก
หนึ่งผู้ก่อนแล้ว เป็นมากอะคำคูณให้แล้ว
โดย มีแต่ว่าถามหมอเพิ่นสูตรเพิ่นมาแล้วก็ให้มาตำลังกะผูกแขนตำลังเนาะ
หลังก็ได้
โดย
กัน
เพราะว่าเจ้าก็มาไกลเลยเนาะแต่ละโคกบ่ แม่นบ่
คนแล้วแต่ละหกคนแล้ว
ละโคกเนาะแม่นเลย เขาก็ลืมซ้ำโดย ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมผ้าขวัญอยู่พี่น้องทางในเนาะ เดี๋ยวกัดทาเบิ่งตอนหมอสูตรเพิ่นสูตรขวัญน้องเพิ่นหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคนมา แกะน้ำยังไงนี่ <laughs> น้ำแพ็กน้อยเนาะ มีน้ำข้าวปุ้นพี่น้องนี่
ซื้อแล้วบ่ต้องก่อนนี่
ทางไอ้ธงเพิ่นเนาะเอาสบายดีเด้อ
ให้เขาคิดจะอ่อน
อ่ะสบายดีอะซา
โอ้ยสบายดี
โดยทางเอ๋ยหน้าก็นั่งทางนี้เนาะอ๋อสบายดี <laughs> จังได้บ้างล่ะหึ เจ็บบ่ เนี่ยโอ้ได้เงินหลายแท้อันนี้ เป็นหยัง นี่เหม็นดีๆแหละเดี๋ยวรุดออกนะ เพิ่นมาผูกแขนให้แล้วเด้พี่น้องไงเนาะเพิ่นมาผูกก่อนเลยหั้นนะ นอนดีๆเดี๋ยวเพิ่นผูกแขนให้นั่นล่ะ เหยียดแข้งได้บ่เหยียดได้บ่ อืม เออเหยียดแบบนั้นแหละล่ะบ่คดบ่คดหลายแข้งนะเดี๋ยวแฮงเจ็บแข้ง
นี่มาของนี่ลูกก็ได้มันบ่ได้ ของนี่ของตามนี่เลย
อืม
เออ
อันเนี้ย
เขามากำลังได้เขาเรียบร้อย
เพิ่นเตรียมผ้าขวัญพี่น้องเอ้ย
มาน้ำล้างกับผงน้ำล้างเปิดสูตรคะแนนเปิดสูตรเนาะ นี่กินลงมาด้วย เปิดสูตรแล้วเพิ่นก็สบายผูกมาน้ำล้างกับผูกน้ำล้าง
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมสูตรขวัญเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปหาไปสิ
เขาเก็บตัวนี้
ได้
อืม
มา
นั่งบ่ได้ก็บ่นั่งนะมีแต่
พอแล้วพอแล้วเปิดถ่าย
ใช่
ถ่าย
นางอี้เงาให้เจ้านางอี้เงาเออใส่
บ่ยังบ่ฮอดเวลาสูตรพี่น้องอีกเนาะอีกจักหน่อยหนึ่งเพิ่นก็สิสูตรแล้ว
อย่ามันเจ็บนะ
ได้อยู่ดอกได้อยู่นั่ง
อ่า 9:19 นาที
เจ้าบ่เฮียนนางแห้งเต็กได้
มันจังถืกยามดีเนาะ
เออ
รถ
นางอี้เงา
สิ
เจ้าซ่อนอยู่ทางหลังเนี่ย
ได้บ่
นั่นแหละได้
หมอนใส่
ให้คนนี้ให้คนดีบ่เฒ่าเด้อบ่เฒ่ามาค้ำมาคูณลูกหลานเนาะให้อยู่ดีมีแฮง
ผูกแขนเอาหมอสูตรก่อน โอ้ อิหยังนี่เอแลม
น้ำหอม
ความเจ็บจะได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ
แก่จัน
เนี่ยแกนจันทร์พี่น้องสองอัน
ให้เป็นองค์โฟมใส่ลูกให้หลานเที่ยวไปใส่มาใส่
ถูถูเอาบ่
ดูถั่ว
แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อบ่เฒ่าเด้อสาธุ
ไปหด
เลย
มา
น่าได้ขายพอจะได้
จ้ะ
จับเด้อบ่านี่จับผักผ่านเด้อ
จับเด้อจับพักผ่อนเด้อ
ฮอนโมงฮอน ฮอนโมงมื้อฉันมันชอบมือประกอบวันงามและมงดีมงงามแล้วเนาะมื้อนี้พวกเฮาจะได้พากันทำลาบาสีหับเก้าหับฝันให้ข้าว
ผ่อนโมงยับเข้ามานี่เนาะ
พิมพ์จันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็จะเลือดตกดังออกยางออกไปนอนห้องหมอห้องหมอเนาะแล้วก็ พร้อมเพรียงกันมีพร้อมอ้ายพร้อมน้องพร้อมเฒ่าพร้อมแก่ มาผูกคอต่อแขนมีแต่ฝ่ายต่อแขนมีแต่แหวนใส่ก้อยปัจจัยน้อยซอยทั้งว่านอาหารหลายเรือมาจับประชิงพร้อมทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันเลยมากีบตกแต่งหีบเดาดามาล่าหอมหมเห่าข้าวต้มกล้วยและใบสีมีไข่น้อยดีเก้งปอดเป็นยอดแก้วกิ่งพระขันตามกระบวนโบราณแต่งไว้มีดอกไม้เสียบสมชีมีผ้าพื้นที่ห้องหาไว้ มีขันดอกไม้หาคู่บูชาพรเทพบุตรอยู่ชั้นฟ้าเทวดาอยู่ชั้นสี่นางธรณีอยู่ชั้นพื้นยืนขึ้นเป็นพยานขอนำเอาสะพานแก้วสะพานทิพย์มิลิมิตให้ท้าวพิมพ์จันนี้มีแต่หายพยาธิโรคค่าเด้อโชคใจได้หมายขีดสิ่งใดก็ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเก่งเงินได้มือกำปิดคำได้มือกอบห่อมาไว้อยู่เฮือนอยู่ซ่านในทางคืนคืนยงยงบ่ลงจักเถอะเด้ออ้าวโชคใจสบาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชาเคกาเมจารูเปชิลีรัตถเทจันตาลิเกวิมเนทิเปนะเทจารุวนาคาตเน เกหาวดุหิเกเตภูมาจานันตุเทวาทาระสระวินาเมยัคขะคันธะพนาคาติชันตาชันติเกยังมุนิวะระวะจานังสาทาโวเมตุนันตุ ธรรมชาวนากโลอัญญภาธรรมตาธรรมชาวนากโลอัญญภาธรรมตา ธรรมชาวนากโลอัญญภาธรรมตา สุนันตุคนโตเยเทวาสังฆาดูลาเทพิดาเจ้าทั้งหลายอันยายังถูกหมู่ไม่ไปประนอมตามจอมผู้และห้องหวยน้ำตามเถินธรรมและหอมเหียวเบิ่งเทิงตั้งจะสันจะตุ้มถึงอาผาเป็นลมเป็นเขาทางเขตใต้ฮอลีผีทางเขตเหนือฮอดผาใดผาดังทางกำชายฮอดกรุงศรีอยุธยาทางกำขวาฮอดไม้เนืองแดนแก้วสายแดนเวท คงเขตประเทศนักษา ขอมนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกบันดลบันดาลให้เท้าพิมพ์จันนี้จงประสบไปโดยความสุขความเจริญกิจสิ่งใดก็ให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาให้เป็นหายพยาธิโลกค่ามีแต่โชคใจได้หมาน พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสา มิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามิทุตินปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามิทุตินปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามิทุตินปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามิตาตินัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามิตาตินปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามิตาตินปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังกสามิ ติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโล ภูริสาธรรมทาทาลทีตถาเทวามนุษย์นังพุทโธภะคะวติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปนานิโกปาจตังอิตโพวยุอิติ ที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 ภพร บวรวิเชตอาติเลเตโช ชัยยมังคลาติเลตอเมกสวัสดีไมตรีตงเกิดมีแก่ทานเจ้าพญาเสนาอามาตย์ราชกุมารตาโปรท้าผมปริญญาทั้งบุตรีบุตราและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าเพิ่นทั้งหลายทุกสิ่งอย่างสบายอย่างลำเลิศข้าแก้วเกิดกังวงทั้งนิพนและน้อยในอย่าขาดคอยเท่าชั่วชีวัง ให้มีอายุยืนยาวบ่น้อยให้ได้เข้าห้อยกบเข้าเย้านานคงหมู่ชัตตุมานอย่ามาบังเบดใดขอให้พระแก่นไทยมาตัดเสียงจอละงานให้มาโอมขวัญหลานเจ้าขึ้นในสูงมาจูงขวัญหลานเจ้าขึ้นในกวาง ที ทีมือนี้แม่นมือดี ทีทีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าก้อนผาแอนมันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าแทนพระจวมพระจันทร์มันให้เจ้ามามัน เหมือนน้ำเครือเขาหลวงไกรลาดมันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าอากาศและตะเวนมันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสช่องแจงมันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าเขากวางน้ำเดือนที่มันให้เจ้ามามันยิ่งกว่าเจ้ากีลูกสาวพญาแตน พญาพรหมอยู่ภาฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอทว่ามือแข็งวันนี้เป็นวันดีเป็นวันมหาเศรษฐีอุตตมโชคอิติโนกปมุตะมังคลาเพิ่นจึงรัตนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานักอาจคุณความ คุณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณขวัญขึ้นเสมอฐานที่จันทร์วันนี้เป็นวันดีเป็นวันเศรษฐีอุตตมโชคโตกไปนี้แม่โตกไปจันทร์ขันแม่นี่แม่ขันใบแก้วเท่าแก่คุณนางเปิ้นแต่งแล้วจึงให้คอยคุณขวานว่ามาเยอะกว่าเดิม คอยจะชูขวัญแก้วผู้เกิดกลางเมืองผู้เรืองงามยิ่งน้อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งเฒ่าห้ามและเฒ่าแก่ทั้งพ่อแม่และลูกเต้า และนารีทั้งเศรษฐีและด้วยข้าทุกตัวหน้าปมหมู่เจ้าเมื ง ว่ามาเยอะกว่าเด้ย บุญเรืองงามเลือดฟ้าขึ้นกี่ข้อมาแก้วช่วยเอียงเอาหวาน มาพลันพระพร้อมมีเจ้าแก่นางลมเจ้าอยู่ชนร้อนชนร้อนเมื่อแต่เฮาตัวนี้ย่อผ้าขวัญขึ้นแม่นบ่มีแกนเมื่อแต่เฮาตัวนี้ย่อผ้าขวัญขึ้นบ่มีได้คอยจะเชิญเอาผ้าแขนไทยเจ้าผู้มีบุญ มาเยอะกว่าเลย
เด้
คอยจะเชิญเอาขวัญนัด้ป้าผู้อยู่กำไปเนื้อมาเจอคุณเจ้าย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ
อพี่ตุ้ยเอ ย อยู่ผู้อยู่ป้าให้มาเด้ออยู่ไสก็ได้ อยู่เที่ยวอยู่ไสให้มาเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ
คอยจะเชิญเอานางคำเผอผู้อยู่กำไปไตมาเจอคุณเจ้าย่อขวัญหลานเจ้าเยอะคอยจะเชิญเอานางเอกไข่ผู้อยู่หอพระศาสนาคำมาเจอคุณเจ้าย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ ติดหมอจะดำลุกมาแต่ผู้น้อยให้มาเจอคุณเจ้าย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ30หมอน้อยมาแต่ผู้หลวงมาเจอคุณเจ้าย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ40หมอหลวงมาแต่เมืองพา มาเจอคุณเจ้าย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ50หมอกามาแต่ผู้หอผู้ มาเจอคุณเจ้าย่อขวัญหลานเจ้าเยอะว่ามาเยอะขวัญเอ้ยหมอนี่บ่แม่นหมอกระตากระทานี่แม่นกระทาตั้งแต่เก่า หมอเท่าตั้งแต่โบราณเจ็ดไปย่อเพิ่นจะมาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดไปคูณเพิ่นจะมาคำเจ้าแล้วน้ำเจ้าแก้วออกบ่กินเย็นเย็นก็เย็นดีดีเหมือนราศีอยู่ป่าป่ามีคนขาหลวงหลายงัวควายหลายเต็มคอกสั่งมาออกดังนั้นคำตั้งแก้ววิเศษข้าแก้วเกตกลางเมืองคำเหลืองสีแม่นาคนแก่งกาแม่นจนุมานคนหานแม่เต้าจังกีบทีบมาแก้ววนเข้าคุณฟานว่ามาเยอะกันเลย
เออไป
ว่าให้ข้าเป็นขุนเดินเฮียเขาขวัญเข้ามาเต้าเข้ามาเทียมต้นตัว
เด้อดี
ขวัญหัวและขวัญแก้มขวัญตาแย้มจึงจราจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผนปะไลทำไมนั่นขวัญหูขันดังหูดมกินนักมินขวัญหัวใจขวัญในและขวัญนอกขวัญคอและขวัญกลางขันในบางและกุ้มกิ้วขวัญทองน้อยและหิวนมว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเชิญจะมานอนเรือนเสาไม่แกนเชิญจะมาอยู่แทนจะนอนเพียงเชิญจะมาอยู่เตียงไม่แก้วมาหอแล้วสุขสวัสดี เชิญจะมาอยู่ตากไม่เนื้อเชิญจะมาอยู่เฮือได้คิงเชิญจะมาอยู่อิงเฮือไหลเชิญจะมาอยู่ในสถานทองเชิญจะมาอยู่กองที่ตั้ง เชิญเจ้ามาอยู่ทุ่งไผ่กว้างฝูงหมู่วงศา
กำลังลงมือผูกแขนพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่นี่นะเฮาอันนั้นแล้ว
ทั้งทาสีทาสาและคอยข้าทั้งทางมาและฝูงหมูงัวควายทั้งตานายและพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และคุณกาลาและลอดตัดคอต้องมา
หมอเพิ่นกระสวดพี่น้องเนาะเตรียมผูกแขนได้เลยบัดนี้
หน้าพันดาแต่งแล้วถวยแก้วขันมาหาของกินดีทุกยื เครื่องขัวใจในผ้ามาลาหอม
เราเรื่องเลยเขาคิดว่านั่นเขาแบบอิงเฉย
เขาเฉวยว่ามาเยอะกว่าเลยเชิญมาห้องจะทางท้องที่อยู่จะแล้วขอให้รู้รับได้เงินกับแก้วจูประการโอมุโจรมาหายจะตูจะมาบังเบเชิญกระหัวมาจะจอมเกเก้า ให้ยืนมันหอมือปี ใช่จะดูพระวังใจยามังกะลังอายุวันโนสุขังพลังมันยืน
สา
เอาละ
แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะหมอสูตรเป็นสูตรแล้ว
ทานแล้วเด็กหาผูกให้แล้วจะกระจังผูกจะนอนจะผูกได้ลูก
เพื่อนพวกมันใส่ความไปก่อนดิ
ออกไว้แล้วไว้แล้ว เอาลองออกไหม
เอาเข้าใส่ไก่ก่อน
ยกเข่าใส่เข่ายกเข่าใส่ไก่
มัดชนี
เอา
เอาใส่ทางจานนั่นแหละบ่นั่น
วางลงวางวาง
แล้วก็เอาใส่ขนมขนมมันก็เอาใส่แล้วก็
ต้มเกี้ยง
ให้แม่โจมซอยไม่ต้องให้คนนั้น
เด้อเด้อเด้อ
จับเอาแบบ
เบิ่งเบิ่งปัดก่อนนี่หายก่อนนี่หายก่อนนี่เด้อข้อมือมีปันข้อวันที่แจ้งข้อที่สามความคิดที่ข้อนี้ข้อเขียนให้ระงับกับหายพระนั่งเป็นจกนกเขานอนค้อนเขาความผู้เด้อไปเถิดกระทั่ง ปีเก้าผู้เด้อเอาปีใหม่มาให้แม่มีแต่โชคใจได้หมันเด้อเด้อ นี่เด้อไปทอดสังคับไปทับสังแก้วเด้อ พอสุขจะแล้วให้ใหญ่เป็นผู้สูงจะพ่อจะแม่เด้อแก้ตำตาทำหน้าเด้อ ให้เจ้ามีฤทธิ์ที่แสงกาดังแสงสายทิศมีฤทธิ์เดกาต่อองค์พระโมคคัลลาเด้อ สติต่อไปจะมีแต่โชคใจได้มาเด้อคิดถึงใด มาเป็นเจ้าเอ๋ยเจ้าน้องเจ้ามูเจ้าคู่เด้อมาเป็นก่อ ขออ้อยซอยอยู่โชนนี่เด้อชูไปต่อบ่ฮักชูรักคนบ่มุกตองบ่มองเต้าบ่เข้าเจสีเด้อมีแต่โชคใจได้มาคิดสิ่งใดก็ได้ความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเงินไหลน้องส่งไหลมาเด้อไอ้เห็นเก่งเก่งได้เด้อได้เป็นเจ้าเป็นนาง
ให้พ่อเฒ่า
เช้าแล้วเช้าแล้ว
บ่เท่า
สันหันมาได้แข่งขา
ดีมีแห้งมีแห้ง รับโลดรับโลด
ให้พ่อเฒ่าผูกให้แม่ก็พอ
เออ
อย่าว่าใหญ่เรียกพ่อได้แม่เด้
บ่อยากให้เจ้าแสดงมา
พอเอาหนึ่ง พอหนึ่งพอแล้ว
สุกเลย
ไปตั้งแต่ไปถ่ายที่โลก
เอากันได้ เขามันไม่ใส่สุกอ่ะไปผูกเอาน้องอ่ะ ผูกเลยผูกเลยผูกเอาน้องนี่อะไรเอา
เอาไว้ใช่ เอาแล้ว
มากินเกี้ยงโอ้ยกินเกี้ยงไป
เอาย้ายกัน
ไปแล้วจ้าไปห้างนี้ค่ะอยากไปผูกแขน
ไปโลดกินได้เนาะ
เอ้ยสาวพี่
จ้าจ้าก็ได้
เข้าไป ทางเด้อพวกนั้น
มีเงินอยู่เด้อ
เด้อ เด้อ เอาหายกว่านี้หาย
แล้ว
ก็มัน
แล้วอยู่เลย
คนนี้นะครับ
เบิ่ง ต้องจะขนมให้น้องนี่
อันเด้อที่เจ้าเด้อไปนอน
ไปออกไปไป
วัด
เนาะ
ออกไปลูกไป ไปแม่ภาษาแก ให้ลาภาษาตั้งเมื่อไว้ที่น้องแก้วได้ทำน้ำอะไรต้องผมมัน ลงมาอย่างมันมาโตมันจะมี คือดวงแก้วต่างๆเด้อให้เจ้าการกุ้งเลิกขึ้นยงบุลงทุนซื้อได้ยิ่งเจ็บพนักได้ใส่เจ็บเก้าน้ำหมอได้เงินจะทำเด้อองค์ความบักมวย มัน ท่านไปถ่ายเด้อ
เอาไปเด้อวันนี้ก็เศร้าเจ็บเศร้าปวดแล้ว
มา
บ่เห็น
ดีมีแห้งเด้อหลานน้อยเด้อ หลานเรียนหนังสือเก่งๆเด้อเด้อใหญ่มาเลยให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัย
เจ้ามาเยอะ
แล้วพี่น้องไอ้บัดนี้กันเนาะ หลายคู่หลายคนเนาะผูกแขนให้น้องเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมพี่น้องเอ้ยน้ำอบน้ำหอมเพิ่นเนาะ
เด้อ
หมอสูตรกะมัดแขนให้พ่อกับแม่เพิ่นนำเนาะ
ให้ลาภาษาสร้างเมื่อมาไว้วิ่งมันดอกไม้แก้วและเส้นคำนำมาลาประกอบมันน้องบูตาโลกกันมันน้อยมาตองมันเป็นนูน้อง คนอาจจะมีอีกคนเหมือนดวงเสียงแก้วเหมือนสัญญาที่รถแก้วทั้งสามเด้อให้เจ้าการกุ้งกุ้งเรื่องขึ้นยงบุลงตักเตอเด้อ เงินกีบในมือละกระพ้าเงินบาทดอลลาร์ได้เลยมือกระปุ้มเลยมือกระปุ้มชุ่มเย็นโชคได้ได้หมานแต่นี้ต่อไปปีใหม่มาได้เลยมัน
แล้ว
ให้พระเฒ่าผูกให้เนาะ
แล้วอันนี้เนาะ
พระเฒ่าผูกให้ปะ พระเฒ่าผูกให้
เพิ่นผูกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใหญ่ๆจะถูกนะ
เนี่ยผูกให้เจ้าเลยเนี่ย
เหมือนปัญญาเลย
มีแต่ใบ2,000
นบนบนบ
ปัญญาแล้ว ปัญญาแล้ว
แล้วนี่
มา
ผูกให้เด้อ
ขายเลย
ข้าวนี่
ขนมมาเนาะ
นี่ขนม
เด้อเด้อ
เบิ่งเด้อหัวได้แม่ตู้เด้อ คือได้เงินหลายแท้ โอ้ยเศร้าไว้แล้วบัดนี้
แห้งเด้อบัดนี้เด้อเศร้าไว
เศร้าไว้ๆเด้อล่ะเด้อ แข็งแฮงไวๆบัดนี้กะโอ้ เป็นผูกแขนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เลย เดี๋ยวกะสิ ออกไปข้างนอกก่อนจะไปเนาะ หลายหลายพี่น้องเอ้ยเต็มเลยเนาะ มาผูกแขนน้องอันพิงโพยเพิ่นเนาะโดยหลายขู่หลายคนมื้อนี้ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องมื้อนี้ โดย ว่าผูกแขนแล้วก็มาจัดการเลยเนาะ
กินก่อนหมู่แล้ว
<laughs> บ่
เพราะว่า
ข้าวปุ้นนี่ยังอันนี้ แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บกินแล้วแหละเพิ่นก็เอาเฮ็ดมาให้กินเนาะ เพิ่นก็มาซอยพากันมาซอยแต่เช้าหน่อยซาเนาะ แต่เช้าๆพุ่นแหละ เดี๋ยวก็สิขอ <laughs> เอาคำใหญ่ๆดู
เรือ อืม
แซ่บอยู่บ่ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะกระทายเพิ่นผูกแขนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาซอยเพิ่น
เออ
โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะเอาสบายดีเด้อ โดยสบายดี โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปเนาะตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี